ในโลกในความฝัน ครับกลับมาพบกับอีกครั้งกับการไลฟ์สดในการขับขี่รถนะครับ เส้นทางนี้ก็เหนื่อยหน่อย พี่น้องครับพี่น้องนี่อยู่ เพื่อนบ้านนะครับผม พี่น้องอยู่อ่ำโขงครับฟังแล้วครับพี่น้อง ขอเสียงนะครับขอเสียงกดไลค์หรือขอเสียงคอมเมนต์มานะ คนที่รับชมอยู่ฟังนะครับผม นะครับเพื่อน ทีมงานนะครับ สบายดีสบายดี ครับ รักเมืองไทยแล้วก็อยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ครับผมครับ พ่อกันครับบรรยากาศครับอากาศ อยู่ที่ในประเทศไทย นะครับผมนะครับ พี่น้องครับเพื่อนที่อยู่ไอ้ฝั่งลาวนะครับผมนะครับนี่ครับบรรยากาศก็ บ่แตกต่างกันครับเมื่อนี้เดินทางคือเก่าครับผม เดินทางไปฮอดไปครับ ลุย สบายดีสบายดี แบตเตอรี่บ่หลายนะครับเดี๋ยวรอมาครับสตาร์ทไปนะครับ นี่ครับกำลังเห็ดเขาเห็ดน้ำครับ ครับถนนหนทางแถวไอ้ ยะโสเอ้ยแถวละเอียดนะครับ พี่น้องอยู่ฟัง ลาวนะครับผม เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ สำหรับคนที่รับไอ้ชื่นชมโอ้โหรถอะไรนี่รถแห่ จะเราเพียงรวมเพียงเก็บดอกไม้รวมต้น ว้าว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 ชัว ครับแรงครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีก่อสร้างเดี๋ยวเราไปดูว่า มันเป็นยังไง เอาปากป้ายว่าสิ่งนี้ทางเฮดเดอร์ครับ อันนี้เราข้ามจังหวัดแล้วนะนี่ สะพานเมื่อกี้ก็คือข้ามมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจากยโสมาร้อยเอ็ดแล้วได้4001 4011มันเป็นเขตของร้อยเอ็ดนะครับ ขึ้นไปนี่จะไปมุกดาหารอะไรข้ามโค้งไปพูดแล้วเอ้ยข้ามสะพานครับ เมื่อนี้เขาจะเดินทางเราจะไปข้ามสะพานอยู่ มุกดาหารครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนค่าน้ำมูกน้ำมันครับ แวะเข้ามาชมแล้วกดไลค์นะครับกดไลค์ให้แน่คอมเมนต์ให้แน่แค่นี้ครับผม นะครับ มันที่ได้ ซอยสนับสนุนค่าน้ำมูกน้ำมันครับผมนะครับ ขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์ครับ ขอนะครับ ไม่ได้สนับสนุนค่าน้ำมูกน้ำมันครับผม ว่าทางเสเดี๋ยวสิสอดออกทางไอ้เดี๋ยวผมจะเดินทางไปเดี๋ยวครับ ข้างหน้าเขาบอกว่ามีงานบุญบั้งไฟนะครับ บ้านข้างหน้านะครับ จะมีบุญบั้งไฟครับผมงานประเพณีบุญบั้งไฟมื้อนี้มื้อเซิงสะดอกว้าครับผม เดี๋ยวเขาลองไปเบิ่งครับผม นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งบุญบั้งไฟครับพี่น้อง ฟังเล่าครับผม มื้อนี้เขามาเมืองไทยแล้วไปคุ้มเลย ดึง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 นะครับ เดี๋ยวสิ มุ่งบ้านทางหนาครับตามไอ้นี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับขอหนึ่งไลค์ครับช่วยค่าน้ำมันหน่อยครับผม ฝากเนื้อฝากตัวเลยครับครับจากอีสานพาคุยอีสานพาลุยครับ นี่ ผมเบิ่งบ่ผิดเด้อ รถคันข้างหน้านี่น่าจะไปเที่ยวบุญบั้งไฟครับพี่น้องนี่ เพิ่นสิออกไปเที่ยวบุญบั้งไฟนำกันครับนี่ เดี๋ยวต้องตามไปพิสูจน์ ซึ่งช่วงบ่ายๆนะครับผม ขอบคุณครับ ฝากช่องน้องใหม่ครับผม อีสานพาคุย อีสานพาลุยครับ มื้อนี้มาตะลุยที่เสลภูมิครับ บ้านหยังเนาะ บ้านเดียว <laughs> เกิดจังหวัดไหนพี่น้อง อะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ซอยน้ำมันกันครับผม หนึ่งไลค์มีประโยชน์ สองแชร์มีประโยชน์ครับผม ขอบคุณครับผม มีหยังคอมเมนต์เข้ามาเลยครับผม ข้างหน้า ข้างหน้า บุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟครับ บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ โก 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 มาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กับ ฝากหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผม สนับสนุนหน่อยครับ สนับสนุนครับ ขอแรงบันดาลจิตแรงบันดาลใจครับ สนับสนุน อันนี้ก็มีบุญ <laughs> อันนี้ก็มีบุญ แต่มีบุญ นี่ อันนี้มีบุญ ครับ เราจะเริ่มลุยข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ เริ่มแล้วครับ ตะลัน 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 บุญบั้งไฟเดือน 6 ตก อุ้ย อะไรนี่ ข้างหน้า ข้างหน้ามีอะไร ไฟกระพริบ มีอะไรครับ เดี๋ยวไปดูครับ ไปดู เอาละครับ ขอคอมเมนต์เข้ามานะครับผม ในช่วงนี้ เอ้า มื้อเช้า เฮ้ย มันคนละเส้น ดูนะครับ จะมีรถปุ๊บเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ บ้านทางหน้ามีการทางถนนนะครับ จะมีบุญบั้งไฟพร้อมนะครับ ฝากถึงพี่น้องฝั่งลาวด้วยนะครับผม ทักไว้นะครับ พี่น้องฝั่งลาวเขาครับผม นี่ครับ บุญบั้งไฟ เดี๋ยวเลยไปนี่นะครับ เดี๋ยวครับ ข้างหน้ามีรถจอดเต็มเลยครับผม เรากำลังจะไปดูว่ารถจอดอะไรนะครับ ขออนุญาตนะครับ ดันนิดนึงครับ ผมบอกแล้วว่ามานำกัน ขออนุญาตครับ พี่ๆเขานะครับ ที่ทำถนนเรา เขาก็ โอ้ย รถเกต รถเกต สมัยเป็นนักหน่วยเขาก็เห็นมากเป็นรถเกต เกตพี่น้อง รถเกต อันนี้ไม่ได้เกตแล้ว สัญญา แต่โอ๊ย เอาพี่น้อง ตอนนี้ครับ เข้ามาในป่าอีกนิดนึงนะครับ แล้วสิพาบุญบั้งไฟครับผม ว่าบุญบั้งไฟแถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด ดูครับ ครั้งแรก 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 เรามาสัมผัส สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ อย่าเพิ่งกดหนีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าบุญบั้งไฟมันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้า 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 ครับ เนี่ย มันเป็นสัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผม โอ้ย บั้งไฟ บุญบั้งไฟเดือนหก ดู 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 โอ้ย เรื่องมาครับ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มีหมอลำ ร้านค้าขยะเต็มเลยครับ ผู้สาวผู้สาว <laughs> อัน เป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับ เข้าไปเบิ่ง โอ้ยบุญบั้งไฟ ประเทศเขามันเป็นอย่างสี่ <laughs> แตกต่างกันครับแตกต่างกันหลายครับ เอาอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมพาขับไป เขาสิมีงานอย่างนะครับ อยากแวะจะแวะไหมแวะดีไหม โอ้เขาจะว่าเขาแล้ว เยี่ยม ฝากถึงนะครับ พี่น้อง ฝั่งลาวเขาครับ กดคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ ผู้ใดอยู่ฝั่งลาวครับผมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเข้ามานี่ นะครับช่องอีสานพาคุยพานำเสนอ เพื่อหาเรื่องท้องถิ่นเรื่องสิ่งแวดล้อมอากาศที่ดีบรรยากาศที่ดีของ ไทยครับผมของอันนี้อยู่เมืองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิ นะครับที่อยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่ออีกบ้าน ขอเบิ้งนะครับพี่น้องขอมาเบิ้ง แล้วผมอยากให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชมจากใส่ครับคอมเมนต์เลยครับผม อยาก ได้ไหนครับ มาอยู่ฟังนี่แล้วนะครับผมนะครับ มันมี แม่น้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดู น้ำครับผม น้ำยัง แม่น้ำยัง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป น้ำครับผม แป๊บหนึ่งครับต่อยกำลังหาทางเดียวไป นี่นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ได้ไปสีเลี้ยวขวาน่าจะออกบนทองนะครับผม มาเบิ่งกันครับมาเบิ่ง อีสานบ้าน เมืองนอง เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกทีนึงครับผม ใจเย็นนะ จะ แบตเตอรี่ตอนนี้ก็จุกโลอยู่ครับแต่ว่า ผมอยากให้ถึงตัว หน้ามัน เขาเรียกว่าเขื่อนอะไรวะ น้ำมันหายอ่ะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ หายที่สุดแล้วก็มันที่สุด นะครับ เคยเห็นบอลลูนใต้น้ำไหมครับ ผมเพิ่งรู้นะ ว่าเขื่อนมีบอลลูนนะครับผมเขื่อนมีบอลลูนถ้าเขื่อนบอลลูน เดี๋ยวเราไปดูบอลลูนยางเขาบอกว่าเป็นบอลลูนยาง เป็นบอลลูนยางครับผมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใกล้แล้วครับพี่น้อง ฝากถึงพี่น้องฟังเล่าเขานะครับผม ขอกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยครับเพื่อนๆผมครับฝั่งลาวหรือว่า เรามาไทยนะครับ ขึ้นพูดไงกบกล้องนะครับเราสิไปเบิ่งครับ ไปดูครับว่ามันเป็นยังไงครับ โอ้ย สิไป มันสิไปเส้นไปบัด มันมีเป็นก้อนเลย พี่น้องฝั่งลาวครับ มันแตกต่างกับถนนบ้านเฮาบ่พี่น้อง โอ้ย ผมอยู่ตรงนี้ ผมคิดฮอดตอนเลยอยู่บ้านเจ้าของนี่เนาะ ผมก็มาจากคนนั่นแหละครับผม คิดฮอด เห็นถนนแล้ว โอ้ย ไงกรอบเลยครับ เราจะขึ้นไปไหน เราไปดูครับ ฝากดูฝากเลยนะครับผม กดไลค์หน่อยครับผม ขอกดไลค์นะครับ หนึ่งไลค์ ดูที่ไหนคอมเมนต์มานะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดนะ ใช่ ถนนนี้ เดี๋ยวจะไปดู กดไลค์นะครับ กดไลค์ครับ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ไม่ต้องกดไลค์นะ คอมเมนต์มา ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยครับว่า คุณดูผมอยู่จังหวัดอะไรครับผม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับผม ฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับ ฝากคอมเมนต์มาให้หน่อย โอ้ เดี๋ยว กดไลค์กดคอมเมนต์เนี่ย โอ้ย เอาไปอ่ะ นะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ แค่ผมเท่านี้ครับ